ชา ฉันมีอะไรจะมาบอกแกอะ
ยังไง มีอะไร
แกคิดหรอว่าคนอย่างแกอะ พี่ฟ้าจะชอบ ฉันจะบอกให้เลยนะว่า เมื่อคืนนี้อะแกรู้อะไรปะ
ไม่รู้
เมื่อคืนนี้พี่ฟ้าเขาอยู่กับฉันนะ
แล้ว
แล้วแกรู้ปะ ว่าเมื่อคืนเราทำอะไรกันบ้าง
ฉันจะไปรู้แกเหรอ ทำอะไร
แกคงไม่รู้อยู่ดีเพราะว่า แกไม่ใช่คนพิเศษของเขาไง
แล้วแกมั่นใจได้ไงว่าแกคือคนพิเศษ
จะไม่มั่นใจได้ไง ก็เมื่อคืนแกไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
นี่ จะเล่นลิ้นอีกนานไหม สรุปทำอะไร ต้องการอะไร จะบอกอะไรฉัน
ก็บอกว่าแกเขาควรอยู่ในที่ของแกไง
ฉันก็อยู่ในที่ของฉัน เธอต่างหากนะที่มายืนพูดที่หน้าห้องฉันเนี่ย
ก็อย่ามายุ่งกับพี่ฟ้าของฉันได้ปะ
มันไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันเป็นแฟนกัน มีอะไรไหม?